เตปทากินาปทากินานิกัตตวานลพันตาเทปทากิเนชยันโตโพ กยานังนันทิวันทโนเอวะตวังวิชโยโหหิจยะสุจยมังคะเลอปรจิตปัลลังเทสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโม สุเยทังพระมจาลิสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังทากินังปทากินังมโนกัมมัง เอติ ปทากินาปทากินานิกัตตวนลภันตเท ปทากิ
นี่แหละนี่แหละ
ได้บันกูตายกูใจทีเดียว บ่ได้ลูกที่ใส่อยู่น้ำห้องนี่
การที่จะสร้างอุโบสถให้ถูกต้อง ตามพระธรรมวินัยเพื่อ จะให้เกิด ความเป็นสังฆธรรมเป็นสงฆ์ จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบ
ยุบน้ำอยู่ดิ ยุบหลายพอที่ถอด
ตัวแทน การก่อสร้างไปตามสมควร ตามพอสมควรสมบูรณ์ และบริบูรณ์เห็นว่ามีความพร้อม ในการที่
พิธี ผูกพัทธสีมาตัดหวายก็อีกวาระหนึ่ง ในช่วงลำดับหลังจากนี้ไป เมื่อผูกพัทธสีมาตัดหวายลูกนิมิต เสร็จแล้ว อุโบสถหลังนี้ก็จะสมบูรณ์แบบ ตาม ประเพณีตามพุทธานุญาตตามพระธรรมวินัยประกอบสังฆกรรมได้สมบูรณ์ ดังนั้น วันนี้เป็นวันดีที่ กำหนดไว้ เมื่อ ปักเขตพระราชทานวิสุงคามสีมาแล้วท่านเจ้าวาดก็จะมีพลังใจ ในการ ดำเนินการก่อสร้างจนกว่า จะแล้วเสร็จแล้วญาติโยมทั้งฝ่ายทางโลกและทางธรรมก็ได้มาเห็น การดำเนินการก่อสร้างอุโบสถ ถือเป็น หัวใจสำคัญเรียกว่าหัวใจของวัด ป่าศรีเลิงชัย และหัวใจของพระพุทธศาสนาสืบไป เมื่อ ปักเขตวิสุงคาม
สีมา
ถึงสู่เขตที่ได้กำหนดไว้กว้างยาวเท่านั้นนี้แล้ว ก็ได้เข้าสู่มณฑลพิธี ก็จะได้ เรียนเชิญเจริญพรท่านกัลยาณามได้ถวาย จตุปัจจัย
เครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้งสี่รูปตน
พระสิบรูปตามพระสงฆ์
จากนั้นพระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนาถือเป็นเสร็จพิธี